ค่ะเรื่องอะไรที่หึงที่สุดคะ ดังเหมือนจอเดียว
Ủa có đâu có đâu. Ủa hình như là ai đâu phải em đâu.
ใครอ่ะไม่ใช่หงค่ะ
Trời, không sao hả?
อ๋อไม่ได้เลยđăng ký kết hôn nhé.
Anh thấy cái hôn hả? Không, ภรรยาของผม Muzik ครับ Muzik ภรรยาของผมครับ ใช่ครับ
ทุกคนเลยmọi người không tin. Em làm sao cho mọi người tin đi?
Nãy thật sự là nãy
อ๋อเขาบอกว่า ทุกคนก็เชียร์สามหนุ่มเหมือนกันค่ะทุกสามหนุ่มโชว์ทุกคนก็กรี๊ดดังมากเลยค่ะ
น้อยใจน้อยใจ
ใช่ค่ะน้อยใจค่ะ
ไม่
Hùng sẽ về Hùng tặng nhẫn cho các bạn ở Việt Nam.
ถ้ากรี๊ดดังกับสามหนุ่มอย่างนั้นน่ะหนุ่มผมจะไปมอบแหวนให้แฟนคลับเวียดนามนะ
ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ไม่ได้
แกเก่งมาก
Em có biết là nãy là người nào hát to nhất, chị hỏi chị giúp em là người nào hát to nhất lúc nãy?
ใครเมื่อกี้กรี๊ดสามหนุ่มดังที่สุดคะ Không có ai cả.
ไม่มีไม่มีโอ้ Em kia em ngồi trên kia em thấy.
น้องเขานั่งข้างในเขาเห็นค่ะ
โอ้โหนับเลยเหรอ โอ้โห นับเลย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ย อันนั้นแหละเงินแคปตอนเนี้ย
เงินเงินem không quan tâm.
อ๋อ
เงินไม่มีไม่
หนูบอกว่าเอมิลี่กรี๊ดดังที่สุดเขาบอกว่าเขาส่งไปแต่มิวสิกอย่างเดียวเงินเขาไม่ส่งค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อพี่เอมิลี่กรีด ใช่ไหม
Emily thì lúc nãy có quay video và gửi cho bạn trai cô gái ấy ở Việt Nam rồi.
อ๋อเขาบอกเอมิลี่อัดคลิปไว้ส่งให้แฟนเขาแล้ว
ผม Em mới gửi xong hết rồi. ไม่รู้เหรอผมở nhà biết đã biết hết rồi. Biết hết luôn rồi.
ขี้แกล้งมากคนนี้
Anh รักคุณคนเดียว โกหก โกหก
Mọi người không nói dối.
mọi người không nói dối đúng rồi. รัก Hùng คนเดียว
Riêng mỗi mình Hùng thôi.
จำ detail แม่นเหมือนกันนะ
Hùng sẽ về tập bài Hit Me Up. Sorry, ไม่เข้าใจใช่ไหม
หน้าตาผมออกขนาดนั้น
Hùng sẽ về tập bài Hit Me Up.
Hùng về Hùng กลับบ้าน Hùng ไปฝึกเพลงที่ฉ่ำหนุ่มนั้นเต้นเดี๋ยวโอกาสหน้าจะโชว์ค่ะ
บอกแล้วให้ Hit Me Up ไม่เชื่อ